ເອົາແມ່ ຂອງມັກເຈົ້າ. ຂ້ອຍຈະກິນຕົວນີ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ມື້ນີ້ບ່າວສຸກຊິພາບອບບີ້ໄປກິນບັກທຸລຽນພີ່ນ້ອງ. ບອບບີ້ຈົ່ມຢາກແຕ່ກີ້. <laughs> ໄປກັບບອບບີ້ສອງຄົນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະບ່າວສຸກຊິເອົາລົດເຂົ້າໄປເຊັກເລີຍ ເພາະວ່າມັນຮອດກຳນົດເຂົາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປກິນຢູ່ເມືອງບາຈຽງຈະເລີນສຸກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເລີຍປາກເຊໄປອີກ ກະໄລຍະທາງປະມານ 60 ກິໂລພີ່ນ້ອງ 60 ກວ່າ 65 64 65 ກິໂລ ໄກເຕີບພີ່ນ້ອງ. ໄປວຽກຫຼາຍຄົນ ພວກນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ ເດັກໆມາຫາຊຸມນີ້ ຊິຊື້ມາໃຫ້ກິນເອົາພີ່ນ້ອງ. ບອບບີ້ກັບບ່າວສຸກຊິໄປກິນຢູ່ໝ່ອງເພິ່ນຂາຍເນາະ. ເມືອງບາຈຽງນີ້ ເມືອງຄູນ້ອຍເດ້ເນາະ ສອນຢູ່ແມ່ນບໍ່ຄູນ້ອຍ?
ແມ່ນໆ.
ຄູນ້ອຍສອນ ເປັນນາຍຄູສອນຢູ່ເມືອງບາຈຽງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອ້າຍປີໃໝ່ນີ້ ເຂົາປູກບັກທຸລຽນຢູ່ຫັ້ນຕະຫວາ?
ແມ່ນ.
ໝາກມີ້ກໍຫຼາຍເນາະ.
ເຂດປາກຊ່ອງ ພູພຽງ ບໍລະເວນ.
ແມ່ນ ໄປແຖວເຂດຊາຍແດນບາຈຽງ ແລ້ວກະເມືອງປາກຊ່ອງພີ່ນ້ອງ ປາກຊ່ອງຂອງລາວ. ດຽວຊິພາໄປຊົມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄກເຕີບ ວ່າບັກທຸລຽນຢູ່ປາກເຊມີບໍ່? ກໍມີເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາຢາກໄປໝ່ອງຫັ້ນເນາະ ໄປຖ່າຍໃຫ້ FC ເບິ່ງເລີຍວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ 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 ບອບບີ້.
ໄປ.
ໂອ້ ຄືແຕ່ງຕົວງາມແທ້ມື້ນີ້. ເອົາເງິນມາ ເອົາເງິນມາ.
ໃຊ້ເງິນນະ ວ່າຊິພາໄປຊື້ທຸລຽນ.
ໃຊ້ໜຶ່ງນິ້ວເງິນ. <laughs> ໄປພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງໄປກັບບອບບີ້ສອງຄົນ. ບອບບີ້ຈົ່ມຢາກແຕ່ເຫິງໆເລີຍ ເພິ່ນວ່າຢາກກິນທຸລຽນແຮງໆ ພີ່ນ້ອງ. ບ່າວສຸກເລີຍຊິພາເພິ່ນໄປ. ໄປ ເຈີກັນຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ເມືອງປາກເຊ ໂຮງງານກາເຟລາວເຮືອງ ໂຮງງານກາເຟລາວເຮືອງພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ບໍ່? ໂຮງງານກາເຟລາວເຮືອງເນາະ ໂຄດໃຫຍ່ເນາະ. ນີ້ ໂຮງງານກາແຟລາວເຮືອງ ໂອ້ ໂຄດໃຫຍ່ອະ ໃຫຍ່ຈັງເລີຍ. ລົດມັນຈອດຢູ່ພຸ້ນ. ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮອດແລ້ວ. ໄປ ໄປ ໄປຖາມເຂົາເຈົ້າເບິ່ງເທົ່າໃດ. ຮອດທຸລຽນແລ້ວເນາະ. ມາພີ່ບອບບີ້. ໂອ້ ບັກທຸລຽນ.
ถามแม่ค้าเพิ่นติ
ต่างห้างนะเขาว่าทุเรียน หมอนทอง
บักทุเรียนโลเท่าไหร่เนี่ย
โล40
โล40
หมอนทอง
บักทุเรียนพันธุ์อิหยัง ฮะหมอนทองวะนี่
จังเขาว่าตามันอันนั้นห่างเลยเขาจังว่าหมอน
เลือกเอาแม่บ๊อบข้อยเลือกบ่เป็นนะ ว้าพี่น้อง เมืองอิหยังเมืองบาเจียงแต่ว่าเนาะแม่นบ่ เมืองบาเจียงเด้อพี่น้อง พากินอยู่นี่บ่บ๊อบ
มันพากินอยู่เนาะ
หน่วยหนึ่งวะ ให้แม่ค้าเลือกให้ก็ได้
แน่นอนนี่เขียละ มากกว่าเลย มันมีซ้ำก็คง
3 โลครึ่ง พี่นะบ๊อบบี้เอาซุมนี้นี่
เอาคือเอาคือนี่บ่
เด้ๆเราติดให้
งามนี่เนาะ
แบบนี้งามเนาะ
เอาไปเฮาสิกินเลย
แล้วเราสิกิน ตัวนี้บ่
แต่สิกินเบิดบ่เลย
โอ๊ยเบิดอยู่ดอก
เบิดก็เอานี้ค่ะ
เอาวัน
<laughs>
เอาเรื่องนี้เนาะ เรื่องนี้บ่
บ่เบิดก็ ห่อเมือก็ได้ให้เลาติดเบิ่ง
วันนี้บ่มันสุก
บ่
บ่ทันสุกบ่ ให้แม่ค้าเลือก
นี่นู่นนี่ก็ได้นี่
แนวนั้นก็ได้วะ
แบบนี้ครับย่างกรอบนอกข้างในได้บ่
ตัวนี้จักโล ตัวนี้4 โลครึ่ง
เนี่ยนู่นนี่ก็ได้เนี่ยเอาบ่
ตัวนี้ก็ได้วะ
บัวมันใหญ่หน่อยนี่ บัวเวลาจะบัว
บ๊อบบี้สินะมาเลือกตัวนี้ โอ้ยจังซั่นอย่างเดียว
มันจับเบิ่งซื่อ
<laughs>
ตัวนี้3 โล 7
3 โล 7วะ
เออ
อันหน่วยบางใหญ่นะบ๊อบมองมันมี อันนี้หลายๆฮะ
อันนี้นี่บ่
มันสีนวลหลาย
ได้หน่วยนี้มากบ่
เออลองติดเบิ่งหน่อยหน่อยตัวนี้ หน่วยเราสิกินหั้นนะย้านกินบ่เบิด
2 โลครึ่ง
เออเอาปาดหน่วยนี้ก็ได้ หน่วยนี้
ได้ไปนั่งถึงกันได้
เดี๋ยวจะเอาอะไรเอาอะไรบ่ตัว
เด้อ
เงินสุก
เออบัดเราสิมื้อเราจั่งเลือก
เออบัด
เอาเออ
เฮากินอยู่นี่ก็กินนำ
อีเบิ่งเลาปาด ถูกใจบ๊อบบี้อยู่ดอก โอ
อื้ ม
<laughs> ไปกินบ๊อบบี้ ยุ่มๆ
เอาหมดแล้ว
รอแม่ค้าเลาปาดเนาะ นั่งนี่ล่ะเรา <laughs> รอแม่ค้าเลาปาดเอาแม่ของมักเจ้า เป็นจั่งใด
อืมสวย
ลงทุนมาตั้งบักไกลพี่น้องเอ้ย มาซื้อให้บ๊อบบี้กิน <laughs>
เราเบิ่งบางนั่นมันเนี่ยมันนั่น
142 บาท ประมาณ หน่วยหนึ่ง
มันเนี่ยนี่ได้มันนั่นหน่วยเก้าหน่วย10หน่วยมันนับตัวเองแหละ
เด้อพี่น้อง
เออพี่น้องเด้อ
โอ้ยมึงนัดกันยามนี้แล้วมึงว่าคนมันทันสุกได้
กินเด้อบ่ทันเด้อข้อยสุก
อร่อยจังเลย
อืม
น่าหน่อยๆเนาะ บ่ปีมักแห้ง <laughs>
อืมแล้ว
อยากห่อได้
ได้เปิดได้เปิดถึงว่าเราก็จะ เราบ่ขาย แม่เขาจะจ่ายเพิ่นเราบ่ขาย ได้เขาได้เงิน แม่เขาก็ได้เงิน
เอ้ยนี่เด้อข้อยสุก
แซ่บบ่
ฮะ
กินแล้วนะ
อะไรท่านเขาได้
คือมาหวานแท้เนาะ
โอ้มื้อนี้บ่ได้ไปใส่ราคาเวียกอันมื้อนี้นะเขาที่มาหาอาหารพวกคือเก่านะ
อืม หอมกรุบกรอบ
ถ้าเราเมือเพิ่นได้คิดยังท่าเราอยู่หาน
อือฮึ
<laughs> ใส่จักนวลวะใส่จักบัว ตรงนี้เอิ้นเป็นบัวพี่น้อง คนไทยเอิ้นเป็นหยังวะ
มากินได้ไหนฮะ
ปลาจิโต นวลมันคือหลายแท้
มันได้จ้ะ
เนาะ
อืม
โฮมคำใหญ่ๆของบ่ <laughs> เด้ในมันอยู่ในพุ่นเนาะ ข้อยจะกินตัวนี้ อืม อากาศเย็นให้อยู่เนี่ย กินโซ่พี่น้อง ของดีมีหน่อย <laughs> ของดีมันแพ้ อืม เอาอิ่มๆแล้วบ่ กำลังเลือกซื้อสิซื้อมาฝากคนอยู่เรือนพี่น้อง โลละ40,000 กีบประมาณ142,000หรือ142 บาทเนาะ อู้หน่วยนี้มันแตก หน่วยนี้มันแตกพี่น้อง
แน่
เอาแบบใดบ๊อบ
ฮะ
เอาแบบกรอบๆหั้นนะ
มื้อแรกบ่
เมื่อฮอดก็กินเลย ไปโทรมาเด้
ซ้ำกินบางอย่างนี่ก็ได้แต่ว่า
เออมักนัดหน่วยเท่าไหร่มักนัดฮะ
นั่นเลยสิ
หน่วย10,000 กีบ กินบ่บ่บักนัด เอาซ้ำสองหน่วยติบ๊อบ
สองหน่วยบ่เอ็ดคลิปเลยเนาะ
เอาสองหน่วย มันสิบ่พอกันมันสิญาดกัน <laughs> ใช้ข้อยเลือก
มื้อนี้บ่ได้จะ
เอาว่าหน่วยนี่เป็นหยัง หน่วยนี่
มื้อได้จะเสร็จคลิป
มื้อนี้แหละสิเอาเมื่อกินเลย หน่วยนี่เท่าไหร่4 โลครึ่ง เออหน่วยนี่หน่วยหนึ่ง
180,000
แล้วก็ ติดอีกก่อน
ไม่ได้อีกเออนั่นในมือแต่ก็งาม
หน่วยนี่ก็พอดีบ่นี่ เอาสองหน่วยนี่บ่
นี่ถ้ามือ
ถ้ามื้ออื่นได้สิ
มื้ออื่นบ่
เอาบ่ เอามื้อ
เอาแบบเมื่อได้กิน
เออเอามื้อกินเลยโดนเนาะ
อาหารหน่วยใหม่ซะ
ขาด
นี่เลยมันนี่บ่มากกว่านี้
ใส่
เลือกแก้โดดนะ
จักโลตัวนี้
3 โล
3 โล เออเอาหั่นก็ได้จ้ะ ซื้ออันนี้ทุเรียนหมอนทองเนาะพี่น้อง
พอจะเมื่อแต่ก็เจอเบอร์ ราคาจะเนี่ย อย่ามักเละหรือมักอะไร
มักแบบกรอบๆ
คัน เจ้ามักเละๆจะกระป้าไว้อีกก็ไปช่วยมันก็จะซุกไปอีกนะ
เออ แบบบ่มเนาะ
เออ ต้องสอน
โอ้บ๊อบบี้ถูกใจได้นี่เนาะ
หน่อยหนึ่งจังเมิด
4 โลครึ่งกับ3 โลเนาะ
แม่ที่จะ7 โลครึ่ง
300,000
300,000
โดย
300,000
ว้า 300,000เปิด400,000เนี่ย
หนึ่งสอง
แซ่บสมราคา
สาม โอ้ สอง สองหน่วยสองหน่วยพอดีประมาณ1,000 บาทเนาะพี่น้อง <laughs> บ่าวสุขซื้อมาให้คนในครอบครัวกินนำเนาะ บ่เป็นหยังบ๊ายบาย บางนัดเอาอยู่บ่โอ้ย <laughs> ไปเฮาเมื่อเลยเนาะ
เอาบ่ ไป
ไป มันสิกลับได้บัดนี้พี่น้อง เสียงรถก็กวนใจแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าคนหลาย คนหลายหลาย พูนอันนี้ส้มบักนัดเขาเจ้าอยู่พู้น เอาขี่เมื่อทางนี้เลยแต่ว่าบ่ปิ
ฮะ
เอาขี่เมื่อทางนี้เลยแต่ว่า
แม่นบ่แม่นทางนั้นบ่กลับ
บ่ เฮา
เอาขี่มา
ขี่มาแต่พู้น แล้วเฮาเลยไปพู้นหั้นเด้เฮาก็จะลบไปทางนี้ จะว่าบ่ถ้าบ่บี
ไปทางนี้บ่
เออ
อ่า ลง
เอานี่จ้ะ เอามาใส่ข้างในนำทุเรียน คือบ่บาดรถเขาบ่
บ่บาดนะ ใส่
บ่บาดดอกไป
เอาหน่วยได้ใส่หน่วยใหญ่บ่
เออ ได้บ่ ได้อยู่ เอา
ตัวนี้
โอ้ไปฝากคนทางเรือนพี่น้องบ่าวสุกกับบ๊อบบี้กินอยู่นี่
เบิดหน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่ง 2 โลครึ่งพุ่นเนาะ
ข้อยกินได้ผู้เดียว2 โลครึ่ง
<laughs> ถึกใจบ๊อบบี้ เออ ซื้อเบิ่งแป๊บนึง ใช้กันน็อกไว้ กันน็อกบ่พอดีหัวเด้อ ไป
ไปแม่ใส่อีกไปตลาด
เออไป
บ่แม่บ่
ไปแบบอันนี้ มาสิเมื่อเด้อพี่น้องบัดนี้ เอามากิน <laughs> ซื้ออยู่ปากเซก็ มันก็บ่ฮู้ว่าโลเท่าไหร่เนาะพี่น้องอยากพาพี่น้องมาชม เดี๋ยวขากลับบ่าวสุขสิถ่ายแบบงามๆงามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่ามีอิหยังแหน่ แถวนี้มีร้านเขาเจ้าหลายๆมักนัดก็หน่วยละประมาณ 10,000 กีบ หรือว่า40 บาทพี่น้องแล้วแต่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่บางร้านคือกันเนาะ เห็นบ่พี่น้องตามแคมทาง หลายอีหลีเนาะ นี่เด้อข้อยสิไปเด้อ พู้นมีแต่ร้านบักทุเรียน
โอ้
รถใหญ่เขาเจ้าจอดซื้อเนาะ แต่ร้านบักทุเรียนพี่น้อง ม่วนบ่บ๊อบบี้มื้อนี้
ม่วนโอ้บักเงาะ เงาะเต็มครกอยู่
ใช่
โหอยู่ปุ่นว้ายบักลำไย
แถวนี้มันเป็นดินแบบงามเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟัง ถ้ารถไปอีกก่อน รถหลายๆพี่น้องเอ้ย แถวนี้ฮะมันเป็นดินที่แบบภูเฟียงเก่าหั้นนะพี่น้องมันเป็น ดินปลูกหยังก็งามพี่น้องปลูกประเภทพวกหมากไม้หมากหยังเนาะเขตปากซ่องเนาะพี่น้อง ปลูกกาแฟปลูกอิหยังปลูกบักมี่ปลูกหมากมี่ หมากขนุนอะไรพี่น้องหลายๆ แต่หมากไม้กินหมากเนาะ
ใช่
หลายพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเฮาสิกลับแต่บัดนี้ ลุยเข้าเขตปากเซต่อพี่น้องบ่าวสุขสิไปเช็ครถแล้วก็สิซื้อของเมื่อฝากอีพ่ออีแม่เลยเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องแถวแคมทางเฮาก็เห็นอันนี้หม้องเขาเจ้าขายขวดขายเครื่องจักสานเนาะพี่น้องหลายหลายเห็นบ่เฮ้ยมีบักเงาะบ่กินบ่บักเงาะกินบักเงาะกินบักเงาะบักเงาะพวกเท่าใดนี่
พวงละ10
พวกละ10,000กีบพี่น้อง
โลหนึ่ง 10,000ก็ได้
โลหนึ่งสิ
โลหนึ่ง 10,000กีบ
โดยจะเป็นพวงละ10
มีบ่เป็นโล
เลือกเอาไหม
เอาโลหนึ่งซั่น
เอาโลหนึ่ง
บักเงาะลาว
มากมากก็เป็นพวงอะเป็นพวง
ซีมหน่อยเด้อ <laughs> ซีมให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่พี่น้องบักเงาะลาวบักเงาะลาวเฮาเองเนาะเป็นเงาะอุ้ยทุบหัวอีบ๊อบด้วยเนาะมักทุเรียนอันนี้โลหมากเท่าไรนี่ขายเป็นหมากบ่
สิอีกแล้ว
เป็นโลกไทยเป็นหมาค่ะโลละ5,000
มักทุเรียนอันนี้มักทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านแม่นบ่
เออทุเรียนบ้านเฮา
พ่อแล้วบ่นี่
โอ้ นี่เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านพี่น้องคือข้อยซื้อกับบ๊อบบี้มักทุเรียนหมอนทองทุเรียนหมอนทองนี่เป็นทุเรียนเกิดเองปลูกเองตามเพื่อนพื้นบ้าน <laughs> ตัวนี้สงสัยมีแต่ในนี้แน่นี่ได้บ่มีอยู่บ่จะเอาน้ำกูก็ได้อ่ะมักเงาะมักเงาะปะทำทุเรียนหน่อยติ
อยากถึงทุเรียน
<laughs> ได้เงาะสิถิ่มทุเรียนบ่
สิไปซื้ออิหยัง
กลับเลย
แต่ว่าไปซื้อบอกว่าซื้อกันแหละได้
บ่สิกลับปากเซฮอดปากเซพุ่น